สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับผมแดดดีครับพี่น้องมื้อนี้พายุนาสิออกไปแล้วมื้อนี้ได้เบิ่งงัวแดงสีจัดสมในการล่อค่อยอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามแม่หัวโลนท้องแรกนะครับผมงามๆครับพี่น้องสำหรับผู้มักพันธุกรรมดีได้ความสดนะครับคอกพี่เอสารคามมีมาให้พี่น้องเขาได้ชมทุก อี พี ทุกคลิปครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ไปทักทายครับพี่เอเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ทั้งเบิดจักตัวพี่มื้อนี้ให้พี่น้องเขาได้รับชม
มีแม่ทองแรกแปดตัวครับกับหนึ่งโค้มครับผม
เอานะครับให้พี่น้องเขาได้รับชมหลักๆเป็นงัวแม่ท้องนะครับเนาะ
ครับ เป็นแม่แม่ทองทองแรกทุกตัวเลยครับอาจารย์
เอานะเอาใจผู้มือใหม่ผู้อยากจะเลี้ยงงัวนะครับหลายท่านเนี่ยมีปัญหาเรื่องจับสัตว์งัวบ่แม่นผสมติดยากคอกพี่เอสารคามคัดแต่ของดี ราคาถือว่าเป็นราคาที่สมน้ำสุกเนื้อทุกตัวแน่นอนมาเบิ่งแม่แรกก่อนสำหรับมือใหม่เข้ามานะครับแม่แรกเป็น สาวทองแรกบ่ครับผม
สาวทองแรกครับผมทอง
สาวทองแรกหัวโล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องแม่นี่ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับพี่เอ
ครับ สี่สิบสองสี่สิบสามครับผม
ร้อยสี่สิบสองถึงร้อยสี่สิบสามนะครับติดทองจักเดือนแล้วพี่
ติดทองหาเดือนก็ครับทองเคเคหกแปดครับ
อ่าท้องหาเดือนกว่าๆกับกาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับผมอ่าพอพันง่วนอกของวิไลฟาร์มเด้อครับพี่น้องใบหลอดมีครบครับพี่น้องผสมหาเมษาหกหานะครับผมโตเพิ่นเองเป็นลูกของ
ติงเล่ครับผม
สติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งเด้อครับพี่น้อง ร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสามนะครับส่วนสูง
ครับผม เป็นง้อหน่อยอาจารย์ผสมตัวหน่อยครับตัวนี้
เบิ้ง เอานะครับ อันนี้ประกันท้องให้ตรวจเรียบร้อยบ่มีตำหนิเนาะพี่เนาะแม่นี่เนาะ
ครับ ครับผม มอมมี่ครับผมมอมมี่ครับ
อ่าบ่มีตำหนิเชื่องเชื่องเลยพี่น้องถือไม้เกายืนรับตามุยมุยครับพี่น้อง
<laughs>
สำหรับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงแม่ที่แรกเปิดมาให้พี่น้องเขาได้ฟังราคาจังหน่อยนะครับพี่ หลายไปไหนครับผม
อันนี้เฮ็ดเป็นอะไรครับผมเอาเจ็ดหมื่นครับผม
อันนี้เจ็ดหมื่นครับพี่น้องสาวทองแรก
เป็นแม่สาวทองใช่ครับ ครับ
เจ็ดหมื่นบาทได้หัวโลนธรรมชาติพร้อมนะครับผม
ครับ
เอาโทรมาก่อนได้ก่อนนะครับโทรมาเบอร์เดียวครับพี่เอ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปดนะครับผมอีกเบอร์เนื้อผมขึ้นให้นะ
ครับ
add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ด้วยพี่น้อง
ครับผม ครับ
นะครับ เฟซบุ๊กพี่เอชื่อว่าไงก็ครับ
เฟซบุ๊ก เอสารคามสารคามครับผม
เอสารคามวักสารคามนะครับพี่น้อง add เป็นเพื่อนพี่เอมาได้นะครับมาเอาไปเลี้ยงเจ็ดหมื่นเองครับพี่น้องแม่นี่ท้องกาเลเข้หกแปดลูกสาวสติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับพี่น้อง นะครับท้องหกแปดครับพี่น้องเชื่องเชื่อง นะครับได้หัวโลนธรรมชาติพร้อมประกันท้องให้นะครับอยู่คอกฟาร์มพี่เอนี่ตรวจอัลตราซาวด์ให้ทุกโตด้วยพี่น้องครับเป็นงัวแม่ท้อง ไผบ่แน่ใจขอเบิ้งคลิปอัลตราซาวด์ก็ได้ฮอดคอกตรวจซ้ำก็ได้ครับพี่น้องต่อไปเป็นแม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองอ่าอันนี้ก็ นะครับหนาลึกสูงใหญ่
หนาเลยครับร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องตัวนี้กับพันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติ
ครับ
นะครับโค่นเขาขึ้นนิดเดียวครับพี่น้องตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขานะครับเป็นโลนธรรมชาติ
ครับ
นะครับแม่นี่สีแดงโบดอกใหญ่ไหลกว้างครับพี่น้องเบิ้งนะครับอกอกกว้างเลยนะครับต่างข้อหลายๆติดทองอยู่กับพ่อใดครับพี่
ติดทองกับอ่าอันนี้ครับไอ้ไว้แซดสสุคนครับผม
วาย แซด สองหนึ่งหกครับพี่น้องของโชคลนิมิตฟาร์ม ทองเจ้า วาย แซด สองหนึ่งหกผสมสิบเจ็ด เมษาหกหาเนาะครับเนาะนะครับผมตัวเพิ่นเองเป็นลูกของฮุสตันเด้อพี่น้องนะครับ
แม่นครับ
อ๋อเป็นลูกของฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับผมเป็นลูกสาวของฮุสตัน
โคตันครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่น้องใบหลอดมีครบตรวจทองอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับผม ครับ
นะครับแม่ที่สองฟังราคานะครับพี่เอเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ตอนนี้ เก้าหมื่นสองครับผม
เก้าหมื่นสองพัน นะครับเอาราคาห้องบ่หอดแสนแต่พี่น้องยังต่อได้อีกนะครับผมราคานี่ นะครับการขนส่งก็ต้องกังวลนะครับมีส่งให้แน่นอนนะครับหอดคอกรถก็มีส่งไกลๆส่งถึงแน่นอนครับพี่น้องแม่นี่ราคาอีกรอบหนึงนะครับ
ครับ เก้าหมื่นสองครับผม
เก้าหมื่น กับอีก สองพัน บาทนะครับพี่น้องเบื้องไทยนะครับเป็นเครื่อง นะครับเครื่องโบดอยู่นะพี่เนาะ
เครื่องบดครับผมเครื่องบดครับผม
อ่าเครื่องโบดด้วยครับแม่นี่
เครื่องบดครับ
หนาลึกอกใหญ่ไหลกว้างครับพี่น้องให้เบิ้งหลายๆมุมนะครับ
ครับอาจารย์ เครื่องบดครับ ครับ
เอาตัวนี้ยังต่อรองได้อีกครับพี่น้องราคานี่ราคาห้องไว้พี่น้อง
เนื้อหนังดีเลยครับผม
ได้มาพูดคุยมาต่อรองเอาเบิ้งหน้าตรงเพิ่นจักหน่อย นะครับเป็นลูกผสมบรามันได้จ้องนะครับสองตัวนี้พ่อได้จดเอฟนะพี่เอเนาะ
ยังครับไปจดได้เบอร์ทุกตัวนะครับง้อยนี่ครับผม
เอานะครับตัวนี้แม่แรกกับพ่อได้จดนะครับพี่น้องเอาตัวต่อไปตัวที่สามนะครับผม อ่าอันนี้กับแม่สาวท้องแรกให้กันนะพี่เอเนาะ
ครับทองแรกครับผม
อ่าสาวท้องแรกนะครับจักเดือนเราพี่ในท้อง
<coughs> นี่มันหาเดือนครับอาจารย์
อ่าท้องประมาณห้าเดือนนะครับผม
ครับทอง เค เอฟสามหนึ่งครับเป็นลูกของพริกแดงครับผม
อ่าเป็นลูกสาวของพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้คือใบของพอเพิ่นนะครับผมสถานะตอนนี้ท้องกับกัมโบ เค เอฟ สามหนึ่ง ผสมเจ็ดเมษาหกห้านะครับใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อยส่วนสูงแม่นี่ร้อย
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องตัวนี้อุ้ยเบิ่งสีนะพี่น้องโคตรแล้วนะครับบัวแดงแต่แขวนะครับผม
ครับ
สีนี่นะครับถือแดดทั้งสี่แห่งชัดเจนนะครับสำหรับผู้มัก นะครับ งัวแดงด้วยครับพี่น้อง แม่นี่ก็สาวทองแรกได้สดได้สวยคือกันฟังราคานะพี่เอแม่ที่
ตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบเก้าครับผม
เก้าหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่นี่บ่ได้จดเอฟไผอยากเฮ็ดงัวเอฟก็มาเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ได้
แม่นครับ
เอาไปจดเป็นฟาร์มเจ้าของตำนี้บ่มีนะครับผมเอานมลงหัวนมงามๆเลยครับพี่น้องนะครับชีดลางก็กระชับดีนะครับขอขาละขาหน้าขาหลังดี นิสัยเชื่องจูงได้เนาะพี่เอเนาะ
ครับผมจุดไหนครับผม
อันนี้ใส่เชื่องจูงได้เด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ เอาต่อไปแม่ที่สี่
ครับ
นะครับ เอาให้เบื้องรอบๆตัวจักหน้อยครับพี่น้อง
งามเลยครับสีบะมีตกเลยครับ
สีนะครับเก็บสีดีเนาะครับเนาะ
งามครับคำ
ลูกพริกแดงครับพี่น้องว่าต้องห่วงตำนานงัวแดงบ้านเฮาพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งครับพี่น้องเอาต่อไปแม่ที่สี่นะครับผมอันนี้สูงใหญ่ร้อยห้าสิบบวกขึ้นกันเนาะพี่เอเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อยห้าสิบบวกตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องสังเกตจังไดนะครับผม ขาหน้ามีเลขหนึ่งนะครับแล้วก็มีซื้อฟาร์มโลโก้ซื้อฟาร์มแล้วก็หมายเลขลำดับงัวอยู่ในฟาร์มนั่นนะครับผมหลายท่านเบิ่งบ่เป็นนะครับขันเลขหนึ่งก็เป็น
ครับ
เอฟ หนึ่งขันเป็นเลือดร้อยแต่บ่มีเลขอยู่ขาหน้านะพี่น้องมีแต่โลโก้กับเบอร์อยู่ทางท้ายนะครับเอาตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
แม่นครับ ลูกลูกอ่าเป็นลูกของอีนะครับแจ้งอาจารย์ไปกี่ครับจำว่าได้ครับผมทาทาใบเอฟนะครับผม
อ๋อ นะครับผม อันนี้ส่งจดสมาคมเรียบร้อยแล้ว
ทาใบเอฟครับ ครับ
นะครับแม่นี่ร้อยห้าสิบบวกเป็นแม่สาวคือกัน
แม่นครับ
ท้องกับกาเลสเคหกแปดตรวจท้องเรียบร้อยครับพี่น้อง เอานะครับท้องสองเดือนกว่าๆครับผสมสิบสามกว่าข้อหกห้า
ครับจะเข้าสามเดือนไหมครับอาจารย์
นะครับ อาจจะเข้าสามเดือนแล้วนะครับโบดเต็มใบครับพี่น้องแม่นี่ขอบตาดำเบิ้งยังไงว่าโบดปากดำขอบตาดำนะครับคลิปหูนะครับผมขอบดำลึกเกือบสองข้อนิ้วมือนะครับคอขาหนาขากระดำครับพี่น้อง
ตัวนี้บนลึกเลยครับอาจารย์เนาะ
นะครับ เอาโบดลึกนะครับผมโบดลึกหนาขานะครับผมตรงท้ายมีขนดำแซมนะครับพี่น้องอวัยวะเพศดำเครื่องดำพัวหาง
บนลึกเลยครับแม่นี่ครับ
นะครับอันนี้ก็คืออ่านเฮาเอิญงัวโบดนะครับ ก็สามารถให้ลูกออกมาตามสีของพ่อพันธุ์ได้นะครับทรงลูกออกมาให้ไส้แดงออกแดงไส้โบดออกโบดครับพี่น้องสำหรับผู้มัก งัวแดงไส้ขาวก็ออกขาว นะครับฟังราคานะพี่เอ๋เปิดไลน์ไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
หนึ่งแสนครับอีกหนึ่งหมื่นนะครับราคานี่ยังต่อเท่าไหร่เด้อครับพี่น้องนะครับขั้นมักอยากได้นะพี่เอ๋เพิ่นไปเลี้ยงอีหลี
ได้ครับผม
<coughs> นะครับแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเลี้ยงได้แน่นอนนะครับตัวนี้ตัวท้องก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
บ่ต้องกังวลเอาไปเลี้ยงพอกบงมได้ลูกออกมา อ่านะครับส่งต่อพันธุกรรมได้นะครับเป็นกำไรนะครับอ่านะครับผมถือว่าเป็นราคาที่พ่อฟังเลยราคานี่ยังต่อรองได้อีกเนาะพี่เอ๋เนาะ
ครับ ได้ครับผมครับต่อรองได้ครับ
เอาราคาอีกรอบนึงนะครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
หนึ่งแสนครับอีกหนึ่งหมื่นนะครับหัวโล้นแม่สาวท้องแรกนะครับพี่น้องแม่นี่ก็เป็นแม่สาวท้องแรกคือการจด เอฟ แล้วได้ใบ เอฟ หนึ่ง ไปนะครับลูกออกมาก็จด เอฟ สอง ต่อพันธุกรรมไปก็ได้หรือไผบ่จดบ่อยากให้งัวมีลายมีเบอร์ก็บ่ต้องจดต่อเลี้ยงเป็นลูกผสมธรรมดาก็ได้ครับพี่น้องเอาเน้นเอาพันธุกรรมเพิ่นไปเลี้ยงเอาตัวต่อไปตัวที่หาครับพี่น้อง ตัวที่หาตัวนี้หนาลึกนะครับสีแดงเข้มบ่แดงที่เฉากันครับพี่น้องแม่นี่
ครับตัวนี้งามเลยครับผม
นะครับ เบิ้งเล่าลางพี่น้องนะครับล่าวนมมหาสะดือนะครับมหาชีดจับดี นะครับหนาลึกพี่น้องแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าถึงกันเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับผม
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ตัวนี้หนาลึกเลยครับผม
หนาลึก ลูกสาวพอใดครับตัวนี้
นี่ลูกสาว เอช เค ห้าสองศูนย์ครับ
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับผมลูก เอส เค ห้าสองศูนย์
ทองกับอ่า เค หกแปดครับผม
ท้องกับ เค หกแปดครับพี่น้องได้สามเดือนกว่าแล้วเด้อครับพี่น้อง เค หกแปด ใบผสมมีครบนะครับสิบเอ็ดมิถุนาหกหามือใบผสมเพิ่นใบพอเพิ่นก็เป็นห้าสองศูนย์ใครอยากเก็บพันธุกรรมห้าสองศูนย์นะครับก็รีบเลยนะครับพี่น้องแม่นี่ ร้อยสี่สิบห้าบวกครับส่วนสูงประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องแม่นี่
ครับผม
ตรวจท้องให้เรียบร้อยตำหนิมีบ่ครับพี่เอ
บอมี่ครับผมอาจารย์
อ่าแม่นี่บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
ครับมีแต่ว่าหม่องมันงามนี่ครับผม
เอาหลายไปได้แล้วครับบาทนี้ฟังราคานะพี่เอ
ตัวนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกเก้าพันบาทราคานี่ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผมต่อรองเลยครับ
เอาลูก เอส เค ห้าสองศูนย์หายากแล้วพี่น้องพันธุกรรมห้าสองศูนย์น้ำเชื่อก็ถือว่าจะหายากแล้วนะครับเพราะว่ารีดบ่ได้แล้วพ่อเพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้วเหลือแต่ผลงานและพันธุกรรมที่เก็บไว้ให้พี่น้องเฮาได้เอาไปต่อยอดสำหรับผู้มักงัวแดงสายแดงเลยครับพี่น้องบ่ผิดหวังแน่นอนท้องกับพอนอกเจ้าเคฟหกแปดครับพี่น้องผลงานประจักษ์แล้วหกแปดออกลูกออกมาเริ่มหลายแล้วครับพี่น้องให้ลูกคุ้มสีดีนะครับกระดูกเนื้อหนังโครงสร้างดีนะครับตัวนี้บิตกำไรครับพี่น้องยังมาต่อน้ำเพลินไปเอานะครับผมเป็นตกลูกออกมานะครับผมเฮาขายแสนขึ้นก็ขายได้ครับพี่น้องแม่ลูกหัวโลนนะครับเอาแม่ต่อไปนะครับผมอันดับที่หกเนาะพี่เอเนาะ
ครับ <coughs> ครับผม
อันดับที่หกสำหรับผู้มัก นะครับใหญ่ยาวลึกนะครับตัวนี้ ตอบโจทย์ครับพี่น้องแม่นี่
หนาดีเลยครับผม
นะครับหนาลึกนะครับแต่ต้องมาฟังราคาก่อนครับพี่น้องว่าอยู่ในงบประมาณพี่น้องบ่นะครับ
ลงไป ลงไป ลงไป
ส่วนมากก็เล่นตามงบประมาณนะครับผมเรื่องพันธุกรรมก็เป็นเรื่องสำคัญขั้นงบถึงก็อยากให้ได้ของดีไปเริ่มต่อยอดในคอกในฟาร์มเพราะว่ากระแสบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ลูกผสมบรามัน
ลงไป เนี่ย
นะครับงามปานเลือดร้อยก็หลายครับพี่น้องมื้อนี้นะครับอีกแม่หนึ่งนะครับผมเป็นแม่สาวคือกัน
กินเกาไปเลย
อันนี้ร้อยสี่สิบบวกเนาะพี่เอเนาะ
ครับผมหนาลึกนะครับเป็นม้วเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับผม
อ่าได้เง่าได้ลึกได้หนาครับพี่น้อง ทองจะเดือนละพี่เอในทองเพิ่น
นี่ท้องในสองเดือนครับผมสองเดือนกว่าครับผม
สองเดือนนะครับผมทอง เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าทอง เค เอฟ สามหนึ่ง
ตัวนี้ทาทาใบเอฟแล้วครับผม
อ่าจด เอฟ แล้วเนาะพี่เอเนาะอ่ายี่สิบแปดกข้อหกห้าเป็นมือผสมเพิ่นเด้อครับพี่น้อง
ครับผมทาใบเอฟครับ ครับ
นะครับแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ครับผมร้อยสี่สิบห้าคนนะครับผม
เอานะครับ
ประมาณนี้ครับ
โอ้หนาตัวครับพี่น้องนะครับ
หนาครับผม
นอกกลมตั้งดีนะครับผม อ่าตรงขาหน้าเลยนะครับหมายเลขตีเบอร์เรียบร้อยล่อใบเอฟมากครับพี่น้องแม่นี่ นะครับเบิ้งมัดกล้ามเนื้อไทย มาดีเลยครับพี่น้อง เอาฟังราคานะครับพี่เอ๋บาทที่นี่แม่นี่เปิดร้านไปได้ครับ
นี่เปิดไว้ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันครับผม
หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกสองพันทองสามหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับผม
ครับ
กับผสมแล้วลูกออกมากับบีดออกมาเอากระดูกของสามหนึ่งมาเติมอีกจักหน่อยนะครับ
ครับ
สนใจก็โทรมาหาพี่เอเพิ่นได้เบอร์โทรที่อยู่มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับพี่น้องบ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านหนองปูไส้ครับผมอยู่
บ้านหนองคูไส้
ครับอำเภอวาปีปทุมนี่ครับผม
อำเภอว่าปีปทุมก็ง่ายๆก็คืออยู่แทบจะยุติดในตัวอำเภอ
ครับ ไม่ครับ
อำเภอว่าปีปทุมเลย
ครับ
นะครับผมปักหมุดมา
เลย ถนนใหญ่เขามาหาร้อยเมตรครับผม
อ่าจากตรงนี้เขามาประมาณห้าร้อยเมตรเนาะพี่เอเนาะนะครับกับตรงขามกับซอยตรงขามกับโลตัสไงว่าปีได้พี่น้องปักหมุดมาโลตัสไงว่าปีมาง่ายๆนะครับงวดทุกตัวว่าเบิ่งตัวจริงจะเป็นเรื่องดีที่สุดนะครับพี่น้องเอาต่อไปนะครับผม
แม่ครับ ครับ
มาเบิ่ง นะครับแม่หัวโลนอีกแม่หนึ่งอันนี้ลูกสาว
โอ้นี่ถ่ายเนาะ
ซี วายศูนย์เก้าหกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับ หนาลึกนะครับสูงใหญ่ร้อยเท่าไรครับพี่เอส่วนสูง
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดครับผม
ร้อยสี่สิบเจ็ดถึงร้อยสี่สิบแปดนะพี่น้องลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ
ท้องแก่ครับหกเดือนกว่ามันเจ็ดเดือนเลยครับผม
ติด ท้องหกเดือนสิเข่าเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
นะครับติดท้องก็พอได้อยู่ครับพี่เอ
ติดทองกับพอเคเอฟสามหนึ่งครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือนกว่าๆแล้วครับพี่น้องผสมยี่สิบสองมีหน้าหกหานะครับผมเพื่อนเป็นลูกของเจ้า ซี วาย ศูนย์เก้าหกใบหลอดมีครบนะครับจด F ไปพี่เอนี่
ยังครับผมไปจดเองเลยครับผม
เอาไปจดเองก็ได้ครับพี่น้องมักใหญ่หนาลึกตรงแม่นี่เลยครับ
<laughs> ครับ หนาครับครับผมแมน
นะครับ อุ้ยกับพี่น้องนะครับใหญ่หนาลึกนะครับผม
แต่เพิ่นอ่าเพิ่นเป็นผิวหนังเพิ่นก็เศร้าแล้วนะครับผม
เอาเป็นโรคผิวหนังกับ
ครับเพิ่นเศร้าแล้วครับนี่ครับ
นี่ครับขนเริ่มงอกแล้วพี่น้องนะครับจะเห็นว่าขนเริ่มขนน้อยเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้ว
ครับขนงอกกันมาหมดเลยครับผม เมื่อกี้อาจารย์มาทายกับว่าแต่ประเด็นครับนี่มันขนมันขึ้นมาเต็มหมดเลยครับ
เอานะครับ การเลี้ยงดูก็สำคัญครับพี่น้องนะครับขันมิตรเลี้ยงเพื่อนบ่รักษากันเพื่อนเจ็บเพื่อนป่วยนะครับก็ธรรมดานะครับอ่านะครับเป็นเป็นการ
แม่นครับ
โรคผิวหนังภายนอกนะพี่เนาะไม่ได้เกี่ยวกับภายใน
แม่นครับ บอครับ
มีลูกได้ปกตินะครับผม
ครับ
ก็ขนก็เริ่มงอกแล้วนะพี่เราเอามาดูแลเอานะครับผู้เอาไปต่อเนื่องก็ดูแลหายแล้วก็เอาไปดูแลกันต่อเนื่องแล้วก็หายครับพี่น้องฟังราคานะครับพี่เอแม่นี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนสี่หมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้องลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผม
มันหาว่าอะไรไหมครับงัวแบบนี้ครับอาจารย์
โอ้หนาๆลึกๆนะครับ ซี วาย นะครับความหนาของลำตัวครับพี่น้องเบื้องความหนาความลึกของลำตัวเส้นหลังตรงนะครับผม เอากระดูกใหญ่ครับพี่น้องทั้งไทยนะครับผมเบื้องมัดกล้ามเนื้อไทยชัดเจนดี
ขนก็เกิดเบิดเหรอครับขนเป็น
นะครับ เอาผู้มักกับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องราคานี้ยังต่อได้อีกหลายเลยครับพี่น้องของพี่เอเพิ่นอยากนะครับเปิดไว้ให้พี่น้องเขาได้มาต่อเอามักนะครับอันที่นี่มีแม่ลูกนะครับถ่ายคลิปมีแม่ลูก
คำ ครับ ครับก็มีแม่ทองอีกแม่นึงครับ
นะครับ
<laughs> เด้งหัวก็ดอมาครับ
แล้วก็แม่ทองอีกแม่นึงครับพี่น้องเดี๋ยวยางขึ้นไปเบิ่งกันนะครับ
ครับ งวดตัวนี้
เอาครับผมมาเบิ่งแม่ต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่สาวคือกันเนาะ
แม่นครับ
แม่สาวทองแรกนี่เนาะ
แม่นครับเป็นงวดเอฟเป็นลูก
สาวทองแรก
เป็นลูกเคเอฟสามหนึ่งครับผม
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมเป็น เอฟ หนึ่ง นี่เนาะ
ครับเป็น เอฟ หนึ่งครับผม
เป็นเอฟ หนึ่ง โอ้พี่น้องยาวดีนะครับเติมลึกเข้าไปอีกจักหน่อยนะครับผมได้เลยนะครับแม่นี่ นะครับลูกกระบีดออกมาให้ลึกกว่านี้นะครับส่วนสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบอะไรครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับผม
ร้อยสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ นะครับทองก็พอได้อยู่ครับ
ทองครับ สี่ วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
เอาทอง ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องผู้ใดหาน้ำเชื่อผู้ใดช่วงนี้น้ำเชื่อ ซี วาย กับราคาดีดขึ้นแน่หาบ่ได้นะครับหมอผสมราคาก็ยับขยับขึ้นไปแน่ก็มาเอาตัวที่เพิ่นผสมติดทองแล้วล่ะพี่น้องไปรุ่นเบื้องลูกเอานะครับ ตัวเพิ่นเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เอฟ หนึ่ง นะครับตีเบอร์มาให้เรียบร้อยนะครับลำเง่า
เง่าค่ะครับ หนาตึกเลยอาจารย์
หนาดี
ครับ
นะครับฟังราคานะครับพี่เอแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดแบงค์ครับผมเอาอ่ามาเห็ดเป็นโปรโมชั่นไหมครับ
ครับผม
ว่าจะโทษถามเจ้าของเขาเลยครับเบอร์เลยครับซื้อมาหนึ่งแสนสองหมื่น เจ็ดพันครับตอนนั้นเปิดแสนสามกว่านี่เอาแทนหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันครับผม
ครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นกับอีกสามพันนะครับ เอฟ หนึ่ง ลูกนะครับ KF สามสิบเอ็ด ทอง ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับผมนะครับได้ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ก็ได้ความลึกลงมาอีกนะครับผม
ครับหนาครับครับผม
นะครับได้ลึกได้หนาลงมาอีกจักหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการบีดที่ลงโตครับพี่น้องคู่นี้
หมื่นสามพันครับ
อ๋อหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีก สามพันครับพี่น้องนะครับผมเอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีก
ครับผม
สามพัน บาทนะครับราคานี่เป็นโปรโมชั่นยังต่อได้อีกด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับถือว่าสุดคุ้มแน่นอนในงวดเอฟ
ครับ
หนึ่ง นะครับเอาไปต่อยอดเอาประกันทองให้นะครับผมตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
อยู่ร้อยเอ็ดเพิ่นจะเอาสองตัวครับแต่เพิ่นจะต่อลงขักกว่านี้อีกผมเลยบ่ให้ครับมันมันต่อครับผมครับมัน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 ขายไปครับประมาณมันก็รุดไหลแล้ว
อืม ครับผม เอานะครับผม
ตัวนี้ก็ขายรุดให้แล้วครับผม
อันนี้ก็คือกระตามกระตามทุนผู้มาเนาะ
แมนครับผม
อ่าผู้มาต่อก็ได้เล็กๆน้อยๆบ้างๆกันไป
คือว่ารุด รุดให้อยู่ครับแต่ว่ามันรุดหลายพวดครับ
ครับผม
ว่ารุดหลายพวดครับไปบ่ได้ครับผมเลยเอาเก็บไว้ก่อนครับเพราะว่าง้อง้อเอฟพร้อม
เอานะครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกครับบาทที่นี่นะครับมีครูแม่ลูกงามๆครับพี่น้องกับลูกสาวนะครับผมลูกพ่อได้ล่ะครับอยู่นะแม่นี่
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับผมหลังแตก
ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องมาเบิ่งลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกนะครับใครอยากได้ลูกพันธุกรรมซีไว้เด้อพี่น้องนะครับเอาแบบเป็นตัวออกมาเห็นตัวเมียนี่แหละพี่น้องนะครับมองมันจบเลย
เนื้อหนังดีขนาดครับผม ครับ
บางคนผสมหลอดกระดอกไปรุ่นผูให้แม่นะครับผมเอาแบบมีลูกตัวเมียยางน้ำกลนมาเลยกับเมียใหญ่ๆร้อยห้าสิบหอดบ่ครับแม่เพิ่น
ครับร้อยห้าสิบบวกครับผม
ประมาณร้อยห้าสิบแม่นะครับลูกโตที่ใดครับอยู่นะแม่นี่
ครับ ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกโตที่สองนะครับผมแม่ก็ออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดี
ครับแม่อันแม่เขานี่เพิ่นเขาเป็นเป็นงัดหันปลายมันแตกเลยครับผมผมก็เลยเอาไปลูบลูบลูบเขาให้ครับผมเลยลูบเขาให้ครับเดี๋ยวผมมาแต่งเขา
ลูกลูก อืม เอา นะครับ ประมาณจะเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่นนี่
ครับผม ลูกสาวเพิ่นเดือนกว่าหนึ่งครับอาจารย์
เดือนกว่าๆนะครับผมลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกใบหลอดมีครบเด้อพี่น้องนะครับอันนี้ใบนะครับผมหลอดมีไห้นะครับเกิดเดือนสิงหาหกหานะพี่เนาะ
ครับ
เกิดเดือนสิงหาครับพี่น้องนะครับก็จะเข้าสองเดือนนะครับผมลูกกับที่เข้าสองเดือนแล้วนะครับลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หกครับพี่น้องเบิ้งป้าสีไหมนะครับเบิ้งเส้นหลังลำโตตรงดีนะครับเอาฟังราคานะพี่เอนะครับคู่แม่ลูกสำหรับผู้กำลังหาอยากได้แม่ลูกไปเลี้ยง
ตัวนี้เปิดไว้ เปิดไว้หนึ่ง
เปิดร้านมาได้ครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
หนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นบาทได้พี่น้อง
ครับ งามครับครับผมครับ
ราคานี่นะครับผมยางในตลาดเกือบขาดกระหาบ่พอนะครับพี่น้อง
แม่แง่ความครับ
นะครับ หนึ่งหมื่นกับอีก
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นครับผม
อ่านะครับหนึ่งแสนกับอีกหนึ่งหมื่นครับพี่น้องราคานี่ได้คูแม่ลูกลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับพี่น้องสนใจนะครับมาเบิ่งตัวจริงนะพี่เอเพิ่นได้นะครับอำเภอว่าปีปทุมปักบุตรมาแถวแถวโลตัสว่าปีปทุมเหรอพี่น้องรับรองได้ของดีไปเลี้ยงแน่นอนนะครับมือใหม่อยากจะเลี้ยงงัวหรืออยากจะหาเพิ่มเข้าไปในคอกในฟาร์มอยากไปต่อยอดพันธุกรรม
ครับ กกหางบอกเงี้ยเลยอาจารย์กกหางง้อหน่อยป้าหลังแตกครับ
นะครับ พี่น้องนะครับเบิ้ง
<laughs>
มาดีเลยพี่น้องเบิ้งกระดูกโครงสร้าง
ครับ
มาดีเลย ซี วาย ศูนย์ เก้า หกเบิ้งบาทยางครับพี่น้องนะครับ
ครับยืด
นี่ครับพี่น้อง
แข้งขาเหยียดเต็งครับยืนยกครับ
ยืนยกดีนะครับผมเอาสนใจเข้ามาหาพี่เอได้เลยเบอร์ใดก็ครับ
เบอร์ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปดครับผม
ครับผม add ไลน์มาเบอร์นี้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับทั้งสองเบอร์เลยครับผม
ทั้งสองเบอร์อีกเบอร์นึงแล้วผมขึ้นให้
ครับผม
นะครับ เฟซบุ๊ก นะครับพี่เอ
Facebook เอสารคามสารคามครับผม
เอสารคามวักสารคามนะครับพี่น้อง add เป็นเฟซมาได้นะครับผมการขนส่งก็บ่ต้องกังวลทีมงานเพิ่นหารถให้ส่งได้ฮอดนาคอกนาฟาร์มนะครับอยากเบิ้งคลิปก็
แม่นครับ
add ไลน์มาคลิปตรวจท้อง
ครับ อัน
ยืนยันให้
ครับไอ้อยู่ในอันฝากฝากนี้นะอาจารย์ครับน้องเทียว่าคอมเมนต์ขันคอมเมนต์ดีๆดิผมจะนะครับถ้าขันขันคอมเมนต์ในเทียว่ามันเกินไปผมก็สีเขาไปคอมเมนต์ขึ้นนิดนึงครับผมบ่ได้ว่าคอมเมนต์หยังคักครับเพราะว่าบางทีมันมันคอมเมนต์บางทีว่าว่าเฮานี่ว่ามีแต่ง้อเก่ามาไทยเอายูทูบเบอร์ดังๆมาไทยหอดสามสามช่องแล้ว
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ครับเอาไปตัวเป็นปืนผมถามไหมครับไผมาเห็ดจังสี่เขาลงง้อเป็นล้าน เขาเสียมาไทยช่องเดียวมันเป็นไปบ่ครับเขาคือกระจายความเสี่ยงครับผมพอง้อเขาก็ลงเป็นล้านอาจารย์เนาะเขาเขาเขาก็ต้องทายทุกช่องอะครับเขากระจายความเสี่ยงออกไป
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผมกาเหตุว่าซื้อง้อมานี่เขาว่าเอากำไรนี่มันก็เป็นไปบ่เขาลงทุนเป็นล้านครับอันนี้คือต้องต้องเข้าใจครับก็คือว่าคุณไปเห็นงานเมืองนอก
อันนี้ก็คือ ครับผม ครับ
ขันคุณไปเห็นงานเมืองนอกคุณเอาเงินเดือนเขาก็ได้ครับขันขันคุณจะคิดแบบนั้นครับผมนี่คือคือคือว่าอันเปรียบเทียบไปฟังครับผม
ครับผม อันนี้ก็คือ
ครับ
ก็คือเขาอธิบายให้เข้าใจตรงกันนะครับผม
แมนครับผม
หลายท่านคอมเมนต์กับในเชิงสร้างสรรค์หรือว่ามีสิทธิ์ในการคอมเมนต์แต่ว่าบางเทื่อนะครับผมกับว่าอยากให้คอมเมนต์ล้ำเส้นเกินไปนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็ประกอบอาชีพครับงัวทุกตัวอยู่นี่ก็มีราคามีต้นทุนมีการเลี้ยงดูมีการซื้ออาหารนะครับหรือว่าการไปหางัวมาได้ขนาดนี้ต้องลงทุนลงแรงขนาดใดผู้บ่มีโอกาสก็มาแบ่งกันไปเลี้ยงนะครับการเปิดร้านค้ากับบ่ได้ต่างกันนะครับการเฮ็ดฟาร์มงัวก็คือการเปิดร้านค้าคือกันครับพี่น้องนะครับเปิดร้านค้าไปซื้อของมาขายทอทุนจังได้กับบ่พอกำไร
ครับ แมนครับผม ครับ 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 แมนครับ
มีแต่จริงกับจริงนะครับพี่น้องมีแต่กินกับเจ้านะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้บ่มีโอกาสเพิ่นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีฟาร์มที่หางัวดีๆมาให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงโดยมีการรับประกันและมาตรฐานที่ชัดเจนให้พี่น้องเฮาได้ไปเลี้ยงเอาสำหรับมื้อนี้ก็พยายามอธิบายท้ายคลิปให้พี่น้องนะครับผู้คอมเมนต์ได้เข้าใจกันจักหน่อยผู้เข้าไปอ่านก็พยายามใช้วิจารณญาณในการ
ครับ ครับ
อ่านข้อมูลหรือว่าศึกษาดีๆถ้ามีโอกาสมาหาพี่เอที่คอกมาเบิ่งงัวน้ำเพลิน
มาเมืองเหรอครับผม
มันสิได้คำตอบเข้ามาคุยกันต่อหน้าเลย
ครับแล้วหนึ่งผมกะให้ความรู้ครับอยากเห็นว่า
นะครับ มาแลกเปลี่ยนกันเนาะพี่เอเนาะ
แมนครับอยากเห็นว่ากับมาเรียนเรียนรู้กับผมครับผมคือว่า
เอา
ผมจีบอกครับว่าเฮ็ดที่ไหนซื้อที่ไหนง่วงไหนครับดูนี่ตะกี้ผมก็ลำบากครับไปซื้อแลนซื้อว่านี่
ครับผม ครับ
ซื้อจังหวัดหาจังหวัดบ่ได้ง่วงจักตัวครับ
ครับผมอันนี้ก็
ค่าใช้จ่ายหาหกพันนี่ครับค่าน้ำมันค่าหยัง
มีค่าใช้จ่ายเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะครับเนาะพี่เอเนาะ
แมนครับผม ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เอไลครับผมจะได้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทีมงานเขาจากหน่อยจากราบไปสำนีแหละครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับผม